วิดีโอ intro สวยๆ ในราคาหลักร้อย เชื่อไหมคะว่าวีดีโอ intro ที่มาริใช้เป็นประจำเนี่ย ราคาไม่ถึง 300 และมาริใช้ระยะเวลาในการทำไม่ถึง 45 นาที จริงๆสั้นกว่านั้นมากค่ะ ดูวิธีกันเลยนะคะว่ามาริทำยังไง วิธีการนะคะให้เข้ามาตรงนี้นะคะ Intro Champ Video นะคะ เสร็จแล้วนะคะ หลังจากที่เข้ามาแล้วเนาะ เนี่ยค่ะ มันก็จะมีให้เราเลือกเยอะแยะเลยว่าเราอยากจะได้เป็นโลโก้ intro เข้าวิดีโอเราแบบไหนบ้างนะคะ แล้วราคามันก็จะค่อนข้างถูกนะคะ รวมถึงว่าตัวเนี้ยมันยังแบ่งเป็นประเภทต่างๆด้วยเนาะ ว่าเราอยากได้เป็นประมาณไหนนะคะ อย่างสมมุติว่าเราเอาอันนี้นะ เราก็กดเข้าไปลองดูได้เลยนะคะ ด้วยเนี่ยนะคะ ถ้าวิธีการนะ เราอยากได้เราก็แค่ไปพิมพ์ตรงนี้นะคะ สมมุติว่าเป็นมาริ Marketing แล้วอย่างตรงนี้เนาะ คืองงใช่ไหมว่าตัวหนังสือดูจากตรงไหนนะคะ เนี่ยค่ะ มันก็จะขึ้นว่าตัวหนังสือที่ใหญ่ตัวหนังสือที่เล็กใช่ไหมคะ มาริ Marketing มาริก็จะบอกว่า easy easy marketing start here สมมุติว่ามาริเป็นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ยังสามารถเลือกรูปได้อีกนะ ว่าเราอยากเอารูปจากที่ไหนยังไงนะคะ เดี๋ยวมาริจะลองเอาจากในอัลบั้มแล้วกันนะคะ คือจริงๆเรารูปเนี่ยค่ะ เราสามารถเลือกได้นะว่าจะเอาแบบรูปเราหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้ เดี๋ยวมาริลองเอาเป็น สมมุติว่ามาริเอาเป็นอันนี้แล้วกันแทนรูปตัวเองนะ สวยๆนะ แล้วเพลงนะคะ เรายังสามารถเลือกได้อีกนะ ว่าเราอยากจะเปลี่ยนเพลงไหม หรือเอาจากของที่เขาเอาให้เลยนะคะ แล้วก็ไปเลือกไฟล์เพลงตรงนี้ค่ะ แต่มาริว่ามาริไม่เปลี่ยนเพลงนะคะ เดี๋ยวลองดูนะ เขาก็จะให้เรา save preview ลอง save to preview นะคะ มันก็จะใช้ระยะเวลารอนิดนึง แล้วถ้าเกิดว่าเราเนี่ยโอเคนะ ตรงนี้มันก็จะบอกรายละเอียดว่ามันเป็น intro ประมาณ 10 วินาที ใช้สำหรับหน้าจอตัวนี้นะคะ แล้วก็มีตัวหนังสือ 2 ที่ แล้วก็มีรูป 1 รูป รวมทั้ง audio นะ ถ้าเราดูแล้วเราโอเคนะคะ ก็เลือกได้ว่าจะเอาราคาไหน
เดี๋ยวลองตีตัวเลขกลมๆคร่าวๆนะคะ สมมุติว่าเราเอา 35 คูณใช่ไหมคะ มันก็จะตกประมาณ 180 นะ ถ้าเราเอาแบบ 720p แต่ถ้าเอาแบบ 180p มันก็จะตกประมาณ 200 กว่าบาทนะคะ ไม่เกิน 250 นะคะ ลองไปดูกันนะคะว่าเสร็จแล้วจะเป็นประมาณไหนนะ
เนี่ยค่ะ ก็คือจะเห็นนะคะว่าถ้าตรงเมื่อกี้นะ ตรงรูปการ์ตูนเราก็สามารถเอารูปเราเลยก็ได้เนาะ ถ้าเราไม่เอานะ เราก็ไปลองดูใหม่ได้นะ สมมุติว่าเอาให้เรามากดตรงนี้ค่ะ ตรงเนี้ย order now นะคะ แล้วทีนี้เขาก็ให้เราดูอีกทีนึงอะว่าโอเคไหม เราก็อย่าลืมสะกดดูตัวหนังสือ ถ้ามันโอเคนะคะ แล้วเราก็เลือกได้เลยว่าเราจะเอาแบบไหนนะคะ เอาเป็นไฟล์แบบไหน แล้วเราก็ใส่ชื่อนามสกุลเข้าไปนะคะ จริงๆตรงนี้ไม่ซีเรียสนะ หลักๆก็คือตรงอีเมลเนี่ยค่ะ แล้วเราก็มาเลือกว่าเราจะจ่ายด้วย PayPal หรือจ่ายด้วย credit card นะคะ แล้วทีเนี้ยหลังจากนั้นนะ มันก็จะส่งอีเมลมาให้เรานะคะ อย่างตัวเนี้ย มารีเคยสั่งเขาไว้นะ ก็เป็นตัวโลโก้ที่มารีใช้เป็นประจำนี่แหละ แล้วก็กดมาตรงนี้เลยนะคะ แต่ว่าระยะเวลามันจะให้ดาวน์โหลดเนี่ย คือมันจะบอกว่า
หลังจากที่ส่งอีเมลมานะคะ เราจะต้องดาวน์โหลดเก็บไว้ในเครื่องนะ ภายใน 3 วันนะคะ ไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ย ลิงก์ตัวนี้มันก็จะไม่สามารถโหลดได้นะคะ ระยะเวลาหลังจากที่เรากดสั่งซื้อแล้วก็จ่ายเงินเสร็จนะคะ จริงๆรอแค่ประมาณ 15-45 นาทีเท่านั้นเองนะคะ ถือว่าค่อนข้างเร็วนะ
อย่างตัวนี้เนาะ ตัวที่ มันจะเป็นแค่ใส่โลโก้เฉยๆก็มีนะคะ อย่างของมารีอะมารีใช้ตัวนี้ นะ ก็ราคาหลักไม่เท่าไหร่นะคะ ซึ่งเราอะยังสามารถเลือกดูได้นะว่าเราอยากได้เป็นแนวไหนนะคะ สมมุติว่าเราอยากได้เป็น Business และเทคโนโลยีก็เลือกไปเลย นะ เนี่ยมันก็จะขึ้นโชว์ให้ เราก็ดูสไตล์ที่เราชอบนะคะ นี่อย่างพวกนี้นะ ถ้ามีรูปเราเราก็ใส่ได้ มีเยอะแยะมากเลยนะคะ มาริว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะ
ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์โปรดช่วยแชร์ให้มารีด้วยนะคะ ไม่ต้องขออนุญาต ไม่ต้องกระทำการใดๆ แค่แชร์ด้วยความจริงใจ เพราะว่ามารียินดีเอามาแบ่งปันค่ะ